자, 하나님의 약속이라는 말씀으로 우리가 말씀 나누겠습니다.
เราจะมาแบ่งปันในหัวข้อที่ชื่อว่าคำสัญญาของพระสัญญาของพระเจ้านะครับ
사실 하나님의 약속은요,
พระสัญญาของพระเจ้าเนี่ย
언약이죠, 언약.
ก็คือพันธสัญญานะครับ
이 언약은 다른 말로 하면요,
ถ้าเราพูดพันธสัญญาอีกคำหนึ่งนะครับอีกความหมายหนึ่ง
지금 계약에 가까운 거예요.
ก็คือเหมือนการทำสนธิสัญญากันครับ
계약은 반드시 서로 상대가 있어야 되는 거예요.
ก็คือสนธิสัญญาต้องมีคู่อีกฝ่ายหนึ่งคู่ทำพันธสัญคู่ทำสัญญาด้วย
약속도 마찬가지로 상대가 있어야 되는 건데 좀 더 세밀하게 얘기하면 약속이 아닌 약속보다는 더 언약과 계약에 가까운 말씀이 더 가까워요. 하 나님의
ก็คือ
말씀은.
พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่สัญญาแต่เป็นเหมือนพันธสัญญาและเป็นเหมือนสนธิสัญญาครับ
그래서 여러분들이
เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ย
성경에 약속이 있어요.
ในบทเอ่อในพระคัมภีร์นะครับมีสัญญาอยู่ครับ
성경의 약속은요,
พระสัญญาในพระคัมภีร์
그야말로 역사예요, 역사.
ก็คือประวัติศาสตร์ครับ
여러분, 역사는요
ประวัติศาสตร์เนี่ย
성경대로 와요, 성경대로.
ต้องตามหลักพระคัมภีร์ครับ
성경대로 온 것이 역사예요.
สิ่งที่ตามหลักพระคัมภีร์เนี่ยมันมาแล้ว
성경대로 흘러가고 있는 것이 역사예요.
แล้วสิ่งที่ไหลไปตามพระคัมภีร์คือประวัติศาสตร์
그래서 성경의 약속, 역사는 뭐냐면
เพราะฉะนั้นพระสัญญาในพระคัมภีร์ประวัติศาสตร์เนี่ยคืออะไร
태초 시작이 있고
ก็คือมีการเริ่มต้น
태초가 있으면 반드시 뭐가 있느냐면
ในปฐมกาล
종말이 있어요.
แล้วถ้ามีการเริ่มต้นในปฐมกาลจะมีอะไรครับมีวันสุดท้ายครับมีวันสิ้นสุดครับ
지금 우리 마이클이 어려 보이지만
ตอนนี้ไมเคิลดูเด็กใช่ไหมครับ
언젠간 마이클이 할아버지 될 때가 온다니까요.
ก็คือวันหนึ่งไมเคิลเนี่ยจะถึงตอนที่ไมเคิลเนี่ยเป็นคุณปู่คุณคุณตาก็มา
이해가 안 되죠?
ไม่เข้าใจใช่ไหมครับ
시작이 있으면요
ถ้ามีจุดเริ่มต้น
반드시 종말이 있어요.
ก็ก็จะมีวันสุดท้ายครับมีวันสิ้นสุด
그래서 여러 분 영원이 있어야 되는 거예요.
เพราะฉะนั้นถึงจำเป็นที่จะต้องมีคำว่านิรันดร์ครับ
성경만이
มีแค่พระคัมภีร์
말씀하시는 게 영원이라니까요.
ที่พูดถึงเท่านั้นก็คือคำว่านิรันดร์
이 땅에 그 어떤 책에서도 약속할 수 없는 것이 뭐냐? 성경이에요, 성경.
สิ่งที่ไม่ว่าในหนังสือเล่มไหนก็ตามพูดเนี่ยก็คือเออเนี่ยเรื่องนิรันดร์ครับ
그런가 하면 세상의 약속이 있죠.
แล้วก็มีสัญญาในโลกถูกไหมครับ
세상의 약속은요,
สัญญาในโลก
성경의 약속이랑 비교해 보면
ถ้าเรามาเทียบกับสัญญาในพระคัมภีร์เนี่ย
만약에 세상의 약속을 인생으로 따진다면
ถ้าเราเทียบคำสัญญาบนโลกเทียบกับชีวิตเนี่ย
시한부 인생이에요.
ก็คือเป็นชีวิตที่มีขีดจำกัด มีระยะเวลาจำกัดครับ
여러분 세상도요 모든 게 다 약속으로 이루어져 있어요.
เพราะว่าอะไรทุกอย่างในโลกเนี่ยมันเชื่อมต่อด้วยสัญญาหมดเลย
그러나
แต่
세상이
โลกเนี่ย
우리의 인생 속에 그 약속이 있다면요
ในชีวิตของเรามีสัญญาเนี่ย
그건 시한부고
มันมีขีดจำกัดในระยะเวลาครับ
능력으로 따진다면
แล้วถ้าตีกันในเรื่องของความสามารถ
제한된 한계예요, 한계.
มันมีขีดจำกัดครับ
아무리 능력이 뛰어나도
ไม่ว่าจะมีความสามารถมากโดดเด่นขนาดไหน
그 능력은요 한계가 있어요.
ความสามารถนั้นก็จะมีขีดจำกัดครับ
그래서 결론으로 만약에 따진다면
แล้วถ้าตีกันในแบบว่าบทสรุป
결국 그건 땅의 수준이에요.
ก็คือเป็นระดับของโลกครับ ระดับของแผ่นดิน
그래서 여러분들이
เพราะฉะนั้นทุกท่านเลย
우리는 세상의 약속도 중요하지만
คำสัญญาในโลกก็สำคัญ
진짜 그 약속의 배경과 시작은
แต่ภูมิหลังที่เริ่มต้นของสัญญาเนี่ย และจุดเริ่มต้นของสัญญาเนี่ย
성경의 약속이 시작이에요.
ก็คือเป็นคำสัญญาในพระคัมภีร์คือจุดเริ่มต้นครับ
그게 배경이에요.
นั่นแหละถึงจะเป็นภูมิหลัง
근데 세상의 사람들은
แต่คนทางโลก
성경의 약속 없이 세상의 약속만을 바라보고 사니까
เขาไม่ได้สนใจสัญญาในพระคัมภีร์แต่สนใจแต่สัญญาทางโลก
시작도 없고
ถึงไม่มีจุดเริ่มต้นที่แท้จริง
배경도 없고
ไม่มีภูมิหลัง
그러니까 그 삶 자체가
เพราะฉะนั้นชีวิตทั้งหมดของคนทางโลก
수고하고 무거운 짐을 살 수밖에 없는 삶이 되는 거예요.
ถึงเป็นต้องมีชีวิตที่แบกภาระและเหน็ดเหนื่อยครับ
그래서 여러분 이 약속은 항상 약속의 대상이 있잖아요.
แล้วแน่นอนครับว่าในการทำสัญญาย่อมมีเป้าหมาย
약속은 대상이 없, 없으면 그 약속이 이루어질 수가 없어요.
ถ้าสัญญาไม่มีเป้าหมายผู้ที่ทำด้วยนั้นสัญญานั้นจะไม่เกิดขึ้นครับ
근데 그 약속은 그러니까 누가 누구에게 했느냐가 중요한 거예요.
ก็คือสัญญาเนี่ยจะพูดง่ายๆก็คือใครทำกับใคร
땅의 수준으로는 아무리 해도
ในระดับของแผ่นดินเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตาม
사람과 사람과의 약속이에요.
ก็คือเป็นสัญญาระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ครับ
근데 우리는
แต่พวกเรา
하나님과 우리 인간 사이, 하나님과 나와의 약속을 아는 사이라고요.
เราเป็นผู้ที่รู้จักสัญญาระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นั่นเอง
그래서 여러분
อาเมน เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ
약속은 믿 음이 필요 한 거예요.
คำสัญญา ถึงจำเป็นที่จะต้องมีความเชื่อครับ
세상에서는 이걸 두고 우리가 신뢰라고 얘기를 하는 거예요.
ก็คือเนี่ยครับในโลกเนี่ยเราเรียกสิ่งนี้ว่าเครดิต
그래서 세상에서도 성공하려면 이 신뢰가 있어야 돼요.
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะประสบความสำเร็จในโลกต้องมีความเชื่อใจครับ
그래서 여러분 다시 한번 약속에 대해서 우리가 보면요.
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูพูดถึงสัญญาอีกครั้งหนึ่ง
약속은
สัญญาเนี่ยพระสัญญา
믿는 거예요. 믿는 거.
คือความเชื่อครับการเชื่อนั่นเอง
약속 곧 이거는 믿음이에요.
ก็คือสัญญาเท่ากับความเชื่อครับ
그래서 우리가
เพราะฉะนั้น
이것이 전제가 된 내용이 있어야 되는 거예요.
ต้องมีเนื้อหาในพระสัญญานั่นเอง
그 이 약속은 뭐예요? 서로 믿어야죠, 서로.
แล้วเนื้อหาเนี้ยสัญญาเนี้ยต้องเชื่อซึ่งกันและกัน
그래서 우리 인간이
เพราะฉะนั้นมนุษย์เรา
하나님을 믿어야 되는 것은
การที่มนุษย์เชื่อพระเจ้า
너무나도 당연한 거야.
เป็นเรื่องที่แน่นอนอย่างมาก
인간이 하나님을 아, 안 믿지 않는 것은요,
ถ้ามนุษย์ไม่เชื่อพระเจ้า
근본 자체가 잘못된 거예요.
ก็คือจุดเริ่มต้นแก่นแท้เนี่ยผิดแล้ว
하나님이 우리 인간을 약 속의 대상으로 삼아 주셨는데
พระเจ้า เลือกเรามาเป็นเป้าหมายของการทำพันธสัญญา
우리 인간이
แต่มนุษย์เรา
하나님을 믿지 않는다.
ไม่กลับไม่เชื่อพระเจ้า
그 약속의 내용이 진짜는 실제는 그리스도거든요.
เพราะว่าเนื้อหาในพระสัญญาที่แท้จริงคือหมายถึงพระคริสต์ครับ
우리 인간을 약속의 대상으로 삼아 주시기 위해서 이 땅에 그리스도를 보내주셨는데
ก็คือแทนที่เนี่ยจะทำสัญญากับเราพระเจ้าก็เลยส่งพระคริสต์ลงมาเพื่อเป็นเนื้อหาในการทำสัญญา
우리 인간이 하나님을 안 믿거나 아니면 그리스도를 통하지 않고 하나님을 믿으려고 하는 거.
แต่มนุษย์ไม่เชื่อพระเจ้าหรือว่าจะเชื่อพระเจ้าโดยไม่ผ่านทางพระคริสต์สิ่งเหล่านี้
이 당연에서 벗어난 거예요.
ก็คือออกมาจากคำว่าแน่นอน
그러니까 서로의 관계에서 깨진 거예요.
ก็คือมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันเนี่ยถูกทำลายลง
여러분, 우리가 하나님을 떠난 사람을 죽었다는 게 뭐예요?
การที่เราบอกว่าผู้ที่ถูกแยกขาดจากพระเจ้าตายหมายความว่าอะไรครับ
하나님을 떠나서 하나님과의 약속과의 관계에서 관계가 끊어진 거예요.
ก็คือถูกแยกขาดจากพระเจ้าทำให้สัญญาระหว่างพระเจ้าเนี่ยมันถูกแตกขาด
그럼 그 사람은 영원이라는 관계에서 깨진 거예요.
มันทำให้ถูกแตกแยกจากคำว่านิรันดร์ด้วย
그래서 약속은 믿어야 되는 거예요. 믿어야 돼요.
เพราะฉะนั้นพระสัญญาถึงต้องเป็นสิ่งที่เชื่อครับ
그래서 우리 인간이 하나님을 믿을 때
เพราะฉะนั้นในตอนที่มนุษย์เชื่อพระเจ้า
이제 하나님이 우리를 믿어주시는 거예요.
พระเจ้าก็จะทรงเชื่อใจพวกเราครับ
그래서 이 약속은 믿는다는 건 다른 말로 하면 또 뭐냐, 지키는 거예요.
แล้วอีกความหมายหนึ่งของคำว่าสัญญาคืออะไรครับ คือการรักษานั่นเอง
우리가 약속을 지키지 않으면 의미가 없잖아요.
เพราะว่าอะไรถ้าเราไม่รักษาสัญญาสัญญานั้นก็ไร้ความหมาย
약속이 믿음, 믿는 거라면 다시 말하면 약속을 또 지켜야 되는 거예요.
เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเราบอกว่าสัญญาคือการเชื่อเราอีกอย่างหนึ่งสัญญาเราต้องรักษาไว้ครับ
약속이 믿음이듯이 약속은
เหมือนที่บอกว่าสัญญาคือความเชื่อ
지켜야 되는 거예요.
สัญญาคือสิ่งที่เราต้องรักษา
지키지 않으면 그 약속에 힘이 없어져 버리거든요.
เพราะว่าอะไรถ้าเราไม่รักษาสัญญาสัญญานั้นก็จะไม่มีกำลัง
지킬 때 그 약속의 능력이 나타난다고요.
แล้วในตอนที่เรารักษาสัญญาความสามารถของสัญญานั้นก็จะปรากฏขึ้น
여러분 선악과를 따먹지 말라.
บอกว่าอะไรครับห้ามกินผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่ว
하나님이 아담과 약속했잖아요.
พระเจ้าสัญญากับอาดัม
그때 아담이 그 약속을 지켰다면
ถ้าตอนนั้นอาดัมรักษาสัญญานั้น
아담의 능력은
ความสามารถของอาดัม
하나님과 같은 수준의 능력이에요.
อาจจะใกล้เคียงกับพระเจ้าเลยก็ว่าได้
그래서 그 능력이 계속해서
ซึ่งความสามารถนั้นเนี่ย
지속되고 거듭되고
ต้องต่อเนื่องแล้วก็พัฒนาขึ้นไป
계속되는 거.
แล้วก็กลายเป็นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
이게 지킬 때 나오는 능력이라니까요.
นี่คือรักความสามารถที่ออกมาเมื่อเรารักษาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
그래서 첫째는 믿는 거요. 둘째는 지키는 거예요.
สิ่งแรกคือเราต้องเชื่อสิ่งที่สองเราต้องรักษาไว้ครับ
이걸 우리가 믿 고 지킬 때 뭐가 되느냐?
แล้วข้อที่สาม
증인이 되는 거예요.
ในตอนที่เราเชื่อเรารักษาสิ่งเหล่านี้ไว้เราจะเป็นอะไรครับเป็นพยานครับ
결국은 하나님이 우리를 뭘로 삼으시는 거냐? 증인으로 삼으시는 거예요.
สุดท้ายพระเจ้าเลือกเรามาเป็นอะไรครับเป็นพยานครับอาเมน
그 얘기는 뭐죠?
สุดหมายความว่าอะไรครับ
우리 수준으로 믿는 게 이게 쉽지가 않은 거예요.
เพราะว่าจริงๆด้วยระดับของเราการที่เราเชื่อในเรื่องนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย
우리 수준으로 지킨다는 게 말이 쉽지가 않은 거예요.
ด้วยระดับของเราเราบอกเราจะรักษาสัญญาไว้มันไม่ง่ายครับ
우리가 믿는다는 건 곧 뭐를 믿는 거냐?
การที่เราบอกว่าเราเชื่อเราเชื่อในอะไรครับ
우리가 여러분 하나님을 믿는다는 건 우리가 하나님 수준이 돼야 믿어지는 거예요.
เราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าได้เราต้องอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับพระเจ้าถึงจะเชื่อได้ครับ
그 믿음을 지킨다는 건 우리가 하나님 수준이 돼야 지킬 수 있는 거예요.
การที่เราบอกว่าเราจะรักษาความเชื่อนั้นไว้เราก็ต้องมีระดับที่ใกล้เคียงกับพระเจ้าเราถึงจะรักษาไว้ได้
그 어려운 건데 이걸 하, 믿고 지키니까 결국은 증인이 되는 거예요.
ก็คือมันเป็นเรื่องที่ยากแต่เพราะว่าเรารักษาแล้วเราเชื่อไว้ได้เราถึงกลายเป็นพยานครับ
역사적으로 보면
ถ้าดูตามประวัติศาสตร์
예수님은 땅끝까지 증인되라 그랬는데 땅끝까지 증인된 사람들이 많아요?
พระเยซูบอกว่าจงเป็นพยานจนสุดปลายแผ่นดินโลกแต่คนที่เป็นพยานมีเยอะไหมครับ
실제로 우리의 삶 속에서 보면
ถ้าดูในชีวิตจริงของเรา
증인된 사람 많지 않잖아요.
คนที่เป็นพยานมีไม่เยอะถูกไหมครับ
그러니까 우리가 지금까지 보면 어렵다는 거예 요.
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันยากครับ
증인은 이 약속이 성 취된 게 증인이에요.
พยานเนี่ย พยานคือคนที่ทำให้คำสัญญานี้สำเร็จคือการเป็นพยาน
성취된 증거가 뭐냐?
การที่บอกว่าสัญญานี้สำเร็จหลักฐานนั้นคืออะไรครับ
변화된 거예요.
ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
여러분, 하나님과 나와의 말씀을 통해서 맺어진 그 약속을 내가 믿고 지키면 증인되는 거예요.
การที่เราเชื่อในพระสัญญาระหว่างพระเจ้ากับเรา เราเชื่อและรักษาไว้มันก็จะเป็นพยาน
그럼 내 삶 속에서 말씀이 성취가 된 거예요.
แล้วในชีวิตของเราพระวจนะก็จะสำเร็จ
성취가 된, 된 증거가 뭐냐? 변화가 된 거예요.
ถ้าเราบอกว่าพระวจนะสำเร็จในชีวิตเราเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
베드로가 전에는 세 번이나 부인을 했는데
เมื่อก่อนเปโตรปฏิเสธพระเยซูถึงสามครั้ง
그 변화된 증거가 뭐예요?
หลักฐานที่ว่าเปโตรเปลี่ยนไปแล้วหมายความว่าอะไรครับ
베드로가 진짜 예수님을 믿고 그 말씀이 성취가 되고 한 증거가 뭐냐고요?
หลักฐานที่ว่าเปโตรเชื่อพระเยซูจริงๆแล้วพระวจนะสำเร็จในตัวเขาคืออะไรครับ
전에는 안 죽으려고
ตอนแรกเนี่ยก่อนหน้านั้นเขาพยายามจะหนีความตาย
죽이려고 그러는 것도 아니고 그저 예수 따라다니는 거 그거 한 가지만 얘기했는데 죽을까 봐.
ไม่ได้แค่จะลากไปฆ่าแต่ว่าแค่ชี้บอกว่าเนี่ยตามติดพระเยซูเขากลัวจะตาย
죽이려고 한 게 아니잖아요.
ไม่ได้จะฆ่าถูกไหมครับ
내가 잘못 인정하면 죽을까 봐 두려워서 배신한 거잖아요.
กลัวว่าจะยอมรับตรงนั้นแล้วถูกจับไปฆ่าก็เลยหักหลังทรยศพระเยซูถูกไหมครับ
그랬던 베드로가
เปโตรที่เป็นแบบนั้น
예수가 그리스도인 거라는 사실만 얘기하지 않으면 살려준다는데
บอกว่าไม่พูดเรื่องเดียวว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์เราจะให้เจ้ามีชีวิตรอด
내가 어떻게 예수가 그리스도인데 그걸 부인할 수 있느냐?
แต่เปโตรบอกว่าอะไรครับพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์แล้วเราจะปฏิเสธเรื่องนี้ได้ยังไง
내가 사람 앞에 하나님 앞에서 사람 앞에 설 수 있느냐?
เราจะยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าไม่ได้ยืนอยู่ต่อหน้ามนุษย์
천하 인간의 다른 이름으로 구원 얻을 이름을 주신 적이 없다.
เพราะว่าไม่โปรดให้มีนามอื่นที่ให้ความรอดท่ามกลางทั่วมนุษย์ใต้ฟ้า
변화된 된 정도가 아니라
ไม่ได้แค่เปลี่ยนแปลงนะครับ
더 이상 베드로는 어부도 아니고
แต่เปโตรไม่ใช่ชาวประมงอีกต่อไป
쫓아다니는 무리도 아니고
ไม่ใช่ฝูงชนที่แค่ตามติด
제자 중에 가장 인정받는 수제자가 된 거예요.
แต่กลายเป็นศิษย์เอกที่เป็นศิษย์เอกที่สุดในสาวกที่เป็นสาวกที่สุดที่ติดตามพระเยซูครับ
그래서 여러분들, 우리는요, 처음엔 약속을 믿고 지키는 것이 어려울 수 있어요.
เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเราการที่เราเชื่อแล้วก็เรารักษาพระสัญญาในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะยากลำบากครับ
그래 이거를 우리가 한번 성취된 사실을 체험하면
แต่ถ้าเรามีประสบการณ์ที่สิ่งนี้มันสำเร็จขึ้นในชีวิตของเรา
내가 변화가 되면,
แล้วเราตัวเราเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วเราเติบโตขึ้น
성장이 되면 우린 증인되는 거고
เราก็จะเป็นพยาน
더 이상 어렵게 느껴지지 않는 거예요.
แล้วสิ่งเหล่านี้เราจะไม่รู้สึกว่ามันยากครับ
그래서 여러분들
เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ
보면요,
ถ้าเราดู
그 약속의 약속을 하는 걸 보면 그 사람의 수준이 나오는 거예요.
ถ้าเราดูการทำสัญญาของเขาเราจะเห็นระดับของคนคนนั้นครับ
내가 약속을 누구와 하고 내가 약속을 어느 정도 믿고 지키느냐가 그 사람의 수준이라니까.
เราสัญญากับใครแล้วก็เรารักษาคำสัญญาของกับคนนั้นเนี่ยขนาดไหนเราจะเห็นระดับของคนนั้นครับ
여러분 세상에서도
บนโลกเองก็เช่นกัน
여러분들이 주변의 사람들이랑 이 세상 가운데서 사람과의 만남이 있잖아요.
เรามีการพบปะกันระหว่างผู้คนบนโลกใบนี้ถูกไหมครับ
그 사람 여러분들이 누군가와 약속을 하면 그게 여러분들의 수준이.
แล้วเราทำสัญญากับใครยังไงนั่นแหละคือระดับของพวกเรา
우리가 나와 여러분들은 세상의 수준은 약하잖아요.
เพราะอะไรระดับบนโลกของพวกเราเนี่ยมันอ่อนถูกไหมครับ
근데 감사하게도
แต่ด้วยยังน่าขอบคุณ
영적으로 교회적으로 성경적으로 보면 저와 여러분들은 하나님과 약속한 수준이잖아요.
แต่ถ้าเราดูตามหลักพระคัมภีร์ตามคริสตจักรเนี่ยตามหลักฝ่ายวิญญาณเนี่ยเราทำสัญญากับพระเจ้าเป็นระดับของนั้นถูกไหมครับ
그러니까 여기서 감사가 나와줘야지요.
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีการขอบคุณออกมาครับอาเมน
우리가 세상적인 수준은 수준이 낮아요. 왜? 그 증거가 뭐냐? 내가 약속하는 걸 보면 안 되니까.
เพราะว่าอะไรถ้าเราดูในระดับของโลกเนี่ยระดับของเราเนี่ยยังอ่อนอยู่เพราะว่าเราดูเรื่องที่เราทำสัญญาก็ได้
나와 여러분들이요 세상적인 능력이 좀 수준 떨어진 게 맞아요.
เพราะว่าอะไรเราต้องยอมรับก่อนว่าระดับทางโลกของเราเนี่ยอ่อนกว่าคนอื่น
세상적인 능력의 수준은 약한 이유가 우리가 만나는 약속의 대상들이 보면
เพราะว่าอะไรที่ระดับของทางโลกของเราอ่อนหรือว่าน้อยกว่าคนอื่นเนี่ยเพราะว่าเราดูเป้าหมายการทำสัญญาของพวกเราเนี่ย
세상적으로 좀 연약한 사람들이잖아요.
เป็นคนถ้าตามโลกเนี่ยก็คือเป็นคนที่อ่อนแอครับ
근데 영적으로 보면 성경적으로 보면
แต่ถ้าดูตามหลักพระคัมภีร์หลักฝ่ายวิญญาณ
여러분들이 하나님과의 약속 관계 속에 있다라고 치면
ถ้าเราตีว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างพระสัญญาของพระเจ้าเนี่ย
그 수준은 최고로 높은 거지요.
เป็นระดับที่สูงที่สุดแล้วครับอาเมน
다 감사해야죠. 그러니 까
เราต้องขอบคุณนะครับ
약속이 그렇다면 믿음은요
ถ้าบอกว่าการสัญญาเป็นอย่างนี้แล้วความเชื่อล่ะครับ
그 사람의 능력이 능력.
ความเชื่อก็คือฤทธานุภาพความสามารถของคนคนนั้น
그래서 믿음은요
เพราะฉะนั้นความเชื่อเนี่ย
능력으로 나타나게 돼 있어요.
มันจะปรากฏขึ้นเป็นฤทธานุภาพครับ
어떻게 나타나느냐?
ยังไง
그 믿음이 힘이 되느냐?
ว่าความเชื่อเนี่ยเป็นกำลัง
답이 되느냐?
เป็นคำตอบ
길이 되느냐?
เป็นทางหรือเปล่า
여러분들이 믿음이 힘이 되고 답이 되고 길이 되는 만큼 여러분들은 그게 능력으로 나타나는 거예요.
เท่าที่ความเชื่อของเราเป็นกำลังเป็นคำตอบเป็นทางความสามารถก็จะปรากฏขึ้นตามนั้น
세상에서도요, 그 사람, 내가 누군가와 약속을 하면 그 사람과의 믿음의 관계가 능력으로 나타나는 거예요.
เหมือนกันครับเรารักษาสัญญากับคนทางโลกขนาดไหนความเชื่อก็จะออกมาปรากฏเป็นความสามารถ
더 중요한 건
สิ่งที่สำคัญกว่านั้น
이 믿음을 날마다 우리가 지킬 수 있다.
แล้วเรารักษาความเชื่อนี้ได้ในทุกๆวัน
능력을 넘어서
ก้าวข้ามความสามารถไป
승리한 거죠. 승리.
ก็คือเป็นชัยชนะครับ อาเมน
우리가 이쪽으로 들어갔을 때
เพราะฉะนั้นในตอนที่เราเข้ามาเนี่ย
기쁨과 평안과 안식이 나온 거예요.
ก็จะมีความปิติยินดีความสงบสุขแล้วก็สันติสุขเกิดขึ้นครับ
우리가 갖고 있는 복음은 정확하기 때문에
เพราะว่าอะไรข่าวประเสริฐที่เรามีมันชัดเจน
우리의 수준과 능력과 승리와 상관없이요.
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับระดับความสามารถหรือว่าชัยชนะของพวกเรา
우리가 전하는 복음을 통해서
ผ่านทางข่าวประเสริฐที่เราประกาศ
영접할 수 있고 교회 올 수 있어요.
แล้วก็พวกเขารับเชื่อแล้วก็มาคริสตจักรได้
네, 그거보다 더 확실한 전도와 선교는 뭐냐?
แต่การประกาศและการทำภารกิจที่ชัดเจนกว่านั้นคืออะไร
우리가 이 결론 속에 있는 거야.
ก็คือตัวเราต้องอยู่ในบทสรุปนี้ครับ
그러면
ถ้าเป็นอย่างนั้น
내가 이 안에 있으니까
เพราะว่าตัวเราอยู่ในนี้
나와 만난 사람들이 이 안으로 들어오는 거예요.
คนที่เจอกับเราก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นั่นเอง อาเมน
하나님이 원하시는 전도와 선교인 거죠.
ก็คือการประกาศและการทำภารกิจที่พระเจ้าทรงต้องการ
그래서 오늘 본문 내용을 보면은요.
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในเนื้อหาหลักของเราในวันนี้เนี่ย
이 땅에서 우리는
พวกเราเนี่ย
많은 미혹을 받으면서 살 수밖에 없어요.
เราเนี่ยก็จะโดนการล่อลวงครับ
그래서 이 세상에 유혹되고 미혹되니까
เพราะว่าในโลกใบนี้มันล่อลวงเราแล้วก็ทำให้เราหลงหายไป
하나님을 떠나고 죄를 지을 수밖에 없는 존재예요.
แล้วเราก็จะทำบาปแล้วก็ทำการล่วงละเมิดพระเจ้า
그래서 하나님이 우리를
เพราะฉะนั้นพระเจ้านี่แหละ
하나님의 백성을 삼아주고
ให้เราเป็นประชากรของพระองค์
하나님이 우리에게 전능자 하나님으로 역사하시는 게 아니라 언약의 하나님, 약속의 하나님, 여호와 하나님으로 존재하시는 거야.
พระเจ้าถึงอยู่กับเราในฐานะพระยาเวห์พระเจ้าผู้ที่มีความสามารถ
근데 더 중요한 거는요.
เป็นพระเจ้าแห่งรักษาพันธสัญญาสิ่งที่สำคัญกว่านั้น
십사 장 십이 절에서
ในข้อที่สิบสองถึง
이십삼 절에 보면
จนถึงยี่สิบสามเนี่ย
그 내용이 뭐냐?
เนื้อหานั้นคืออะไร
의인도요, 위급한 일이 생기면 자기 생명만 구하려고 해요.
ก็บอกว่าอะไรครับคนที่แม้ว่าจะเป็นคนชอบธรรมถ้าเกิดเรื่องร้ายกับชีวิตของเขาเขาก็จะรักษาแต่ชีวิตของเขาครับ
성경에서 인정하는 의인이 누구냐?
คนที่ในพระคัมภีร์ยอมรับคือใครครับว่าเป็นคนชอบธรรม
노아와 다니엘과 욥이에요.
ก็คือคนทั้งสามโนอาห์ดาเนียลและโยบ
성경 속에 의인 중에 의인이요 하나님이 의인으로 인정한 대표적인 사람이 세 사람이라니까요.
ก็คือมีสามคนที่ในพระคัมภีร์ที่เป็นตัวแทนของความชอบธรรมที่พระเจ้ายอมรับคือโนอาห์ดาเนียลและโยบครับ
근데 이 세 사람도
อืมแต่แม้กระทั่งสามคนนี้ก็ตาม
기근이 들거나
ถ้ากันดารอาหารมา
사나운 짐승이 앞에 나타나거나
หรือสัตว์ดุร้ายปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา
누군가 칼을 들이대거나
หรือว่ามีใครเอามีดมาจ่อคอ
전염병이 나타나면
หรือโรคร้ายโรคระบาดโผล่เข้ามา
아이들까지도 두고 자기만 살려고 도망을 간다는 거예요.
เขาก็บอกว่าอะไรครับ เขาก็จะทิ้งแม้กระทั่งบุตรของเขาไม่ช่วยบุตรชายหรือบุตรสาว เฉพาะพวกเขาเท่านั้นจะรอด
그게 우리 인간의 타락한 상태예요.
นั่นคือสภาพของมนุษย์ที่ชั่วร้ายครับ
근데 그런 그들이 어떻게 의인이 됐느냐?
แล้วคนเหล่านั้นเนี่ยที่บอกว่าชั่วร้ายเนี่ยเป็นคนชอบธรรมได้ยังไง
그들이 어떻게 노아의 방주를 만드는 그 역사 속에 있고
เขาสร้างเรือโนอาห์แล้วอยู่ในประวัติศาสตร์นั้นได้ยังไง
사자굴에 빠질 수 있고
ตกเข้ามาในถ้ำสิงโตได้ยังไง
그 욥이 어떻게 그 고난 속에서도 하나님만을 바라볼 수 있었느냐?
ในความทุกข์ทรมานทำไมโยบถึงเฝ้ามองแต่พระเจ้าผู้เดียวได้
그 배경은 한 가지예요.
ภูมิหลังมีแค่อย่างเดียวครับ
하나님의 위로의 말씀이에요.
อาเมน ก็คือคำพระวจนะที่ปลอบโยนจากพระเจ้าครับอาเมน
그래 서 우리에게 날마다
เพราะฉะนั้นในแต่ละวัน
어제 우리가 위로받았다고 오늘 필요하지 않은 것이 아니라
เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเมื่อวานเราได้รับคำปลอบโยนแล้ววันนี้เราไม่จำเป็นไม่ใช่นะครับ
날마다 날마다 위로의 말씀이 필요한 거예요.
เพราะฉะนั้นในแต่ละวันแต่ละวันเราถึงจำเป็นที่จะต้องได้รับพระวจนะที่ปลอบโยนจากพระเจ้าครับอาเมน
하 나님은 그것을 약속, 내가 하나님이 우리에게 위로의 말씀을 주시겠다고 약속하신 거예요.
นั่นแหละพระเจ้าถึงสัญญากับเราว่าเราจะให้พระวจนะที่ปลอบโยนพวกเรา
그래서 여러분,
เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ
나와 여러분들이 이렇게 오늘 지금 이 시간처럼 말씀 앞에 있으면 맞아요.
ถ้าในเวลาเนี้ยในวันเนี้ยเหมือนเราอยู่ต่อหน้าพระวจนะมันเป็นอย่างนี้ทุกวันก็จะถูกต้อง
근데 여기만 벗어나면 또
แต่ถ้าเราออกจากเวลานี้ไปเมื่อไหร่ปุ๊บ
내가 하고 싶은 것대로 따라서 가잖아요.
เราก็จะทำตามเนื้อหนังที่เราอยากทำถูกไหมครับ
그래서 이 말씀을 귀로만 들으면 되지, 되는 게 아니라는 거예요.
เพราะฉะนั้นพระวจนะเนี้ยไม่ใช่ฟังด้วยหูเท่านั้น
한 주간 여러분들의 마음에 담고
ต้องเอาสิ่งนี้พระวจนะเนี้ยไว้ในใจของพวกเราตลอดทั้งสัปดาห์
이걸 문밖 문설주에 기록하는 거예요.
อาเมน เขียนไว้ที่วงกบประตูเลย เขียนไว้ตามประตูเลย
그게 뭐냐? 안에서만 간직하고 있는 것이 아니라 밖에 나가서도 이 말씀을 사용하라는 거예요.
ก็คือไม่ใช่แค่ครอบครองไว้แค่ตอนอยู่โบสถ์แต่ให้ออกไปทุ่งนาก็เอาไปด้วย
그래서 우리가 말씀을 믿고 지 키고 증인되는 일에
ก็คือในการที่เราทำหน้าที่อะไรครับเชื่อแล้วก็รักษาและเป็นพยานสำหรับพระวจนะ
우리의 모든 관심을
ให้เป้าหมายทุกอย่างเนี่ย
이 속으로 갖고 들어가는 거예요.
อยู่ในนี้ครับ อาเมน
처음엔 어려울 수 있겠죠.
ช่วงแรกอาจจะยากครับ
안 하던 걸 한다는 거는 쉬운 게 아니니 까.
เพราะว่าอะไรครับเราจะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเนี่ยมันยากอยู่แล้ว
어느 날
วันหนึ่ง
이것이 쉬워지게 되는 그날이 오는 거예요.
จะถึงวันที่สิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเราครับ
그때서부터
ตั้งแต่ตอนนั้น
내가 살아나고
เราจะถูกกอบกู้
그때서부터 진짜 나 때문에
และเพราะว่าเรา
우리의 후대들이 살아나는 거예요.
รุ่นหลังของเราจะมีชีวิต
여러분 혹시 여러분들 축구에 관심 있는 사람 있어요?
มีใครสนใจเรื่องฟุตบอลมั้งครับ
여러분들 혹시 그 메시 알아요? 메시?
รู้จักเมสซี่ไหมครับ
음. 메시 그래도 여지껏 역사를 통해서 지금 근 가장 요 현 시대에 보면 가장 축구를 잘하는 사람이 메시잖아요.
คนที่เก่งที่สุดในช่วงยุคสมัยเนี่ยก็คือเมสซี่นะครับตามประวัติศาสตร์
그 메시도 메시지만 더 놀라운 게 뭐냐?
เมสซี่ก็เมสซี่เถอะแต่ที่น่าตกใจกว่าคืออะไร
그 아들이 마테오 메시인데
ลูกชายของเขาชื่อว่ามาทิวเมสซี่
여덟 살인데
อายุแปดขวบ
축구를 너무 잘하는 거예요.
ก็คือเล่นฟุตบอลเก่งมาก
아버지 메시만큼 잘해요.
เก่งเท่าพ่อเขาเลยเมสซี่ครับ
뭐 어른과 아이 차이니까 좀 차이는 있겠지만
แน่นอนว่ามันก็มีความห่างชั้นระหว่างผู้ใหญ่กับเด็ก
이 이십삼 골 게임을 이십삼 회 하면서 골을 넣고 도움을 주는 거, 어시스트 하는 거 이게 다 뛰어나요.
ก็คือเพราะว่าเล่นเกมเนี่ยสมมุติเล่นไปยี่สิบสามเกมก็จะมีถูกจดบันทึกไว้ว่ายิงไปกี่ลูกและแอสซิสต์เท่าไหร่
경기당
ต่อหนึ่งแมตช์เนี่ย
한 골을 넣고 한 골 이상의 도움을 줘요.
ก็คือตีเป็นเฉลี่ยแล้วในยี่สิบสามแมตช์เนี่ยคนนี้ก็จะต้องยิงหนึ่งประตูแล้วก็ทำการแอสซิสต์อีกหนึ่งประตู
여러분 그렇게 하기 쉬운 게 아니거든요.
มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับจะยิงได้ในทุกแมตช์เนี่ย
그게 어디서 나온 거냐?
แล้วสิ่งนี้มาจากไหน
아버지 메시한테 나온 거예요.
ก็คือมาจากพ่อของเขาเมสซี่นั่นเอง
아버지 메시가
เมสซี่ที่เป็นพ่อเนี่ย
자기의 인생을 축구에다 올인했더니
เพราะว่าเขา all in ชีวิตของเขากับฟุตบอล
자기만 받는 복이 아니라
มันไม่ได้รับแค่เขาเท่านั้นพระพ่อเนี่ย
자기 후대까지도.
แต่ไปถึงลูกของเขาด้วย
그 여러분들의 시작이라니까요.
นั่นคือจุดเริ่มต้นของพวกเราครับ
여러분들 한 명이 시작했더니
เพราะถ้าเราเริ่มต้นหนึ่งคนแล้ว
여러분들을 만나는 사람들이 또 여러분들과 똑같이
คนที่เจอกับพวกเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับพวกเรา
여러분들이 받은 복을 누리는 거예요.
พระพรที่เราได้รับพวกเขาก็จะได้ชื่นชมยินดีด้วยครับ
우리가 새롭게 시작하고 새롭게 도전하는 거예요.
เพราะฉะนั้นเราถึงต้องเริ่มต้นใหม่แล้วก็ท้าทายใหม่ครับ
지금까지 들었던 이 말씀을
ให้พระวจนะทั้งหมดที่ฟังมา
실제로 믿고
เชื่อด้วยจริง
실제 삶으로 지키는 가운데
ๆและรักษามันจริงๆ
증인이 됨으로 인해서
แล้วก็ด้วยการเป็นพยาน
우리가 부르짖어서 우리 렘넌트들을 인도하고 키우는 것이 아니라
เราไม่ได้ร้องตะโกนแล้วก็เลี้ยงดูเราเด็กๆเรมแนนต์เหล่านี้
우리의 삶을 통해서 아이들이 보고 따라올 때
แต่ในตอนที่ผ่านการใช้ชีวิตของพวกเราแล้วเด็กๆมองเห็นแล้วก็ตามมา
우리가 가고자 하는 그 칠칠사의 길은
ทางของเราที่จะไปในเจ็ดเจ็ดสี่เนี่ย
역사의 길이 될 거예요.
เป็นทางของประวัติศาสตร์ครับ
그걸 믿고
ให้เราเชื่อ
지켜, 지키다가 증인이 되는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
ให้เรารักษาแล้วก็เป็นพยานนะครับ ขออวยพรในนามของพระเยซูคริสต์นะครับ
하나님 감사합니다.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดา
우리를 하나님의 약속의 대상자로 삼아주시니 감사합니다.
ขอบพระคุณที่พระองค์ให้พวกเราเป็นเป้าหมายคู่สัญญาของพระองค์
이제 그 약속을 믿고 지키다가
ขอให้พวกเรารักษาแล้วก็เชื่อในพระสัญญาของพระองค์
세상의 증인되게 하시고 시대의 증인되게 하여 주옵소서.
และกลายเป็นพยานของโลกและเป็นพยานของยุคสมัยนี้
그래서 먼저 우리가 우리 자신이 우리 개인이 오직 그리스도 안에 있게 하여 주옵소서.
ขอให้ส่วนตัวของพวกเราแต่ละคนอยู่ในพระคริสต์เท่านั้นก่อน
예수 그리스도 이름으로 기도드립니다.
ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน
아멘.